สวัสดีครับ รายการวันนี้ผ่านมาผ่านไปก็เรารีวิวนะครับ ระหว่างตัว Samsung Galaxy Watch Active 2 นะครับ กับ Samsung Galaxy Watch 4 นะครับ อลูมิเนียมเหมือนกันนะครับเป็นบลูทูธทั้งคู่นะครับผม ก็วันนี้คือผมจะเปรียบเทียบขนาดนะครับ ตัวเก่าเนี่ย Samsung Galaxy Active 2 นะครับ กับ ตัว 4 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือขนาดเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันนิดๆอาจจะมองไม่เห็นแต่คือความโค้งนะครับ ความโค้งเนี่ย อันนี้ตัว Active 2 เนี่ยเขาจะโค้งมนนะฮะและตัวใหม่นี่เขาจะ ออกแบนๆนะครับ คือออกจะแบนๆแล้วก็แบนๆโค้งนะครับ แล้วก็การสัมผัสนี่ตัวเก่านี่เท่าที่ใช้งานมา 2 ปีนะครับ ตัวเก่านี่เขาจะออกจะแบบ อาจจะเลื่อนพลาดนิดนึงนะฮะ แต่ก็ทำงานได้ดี แต่เปรียบเทียบกับตัวใหม่แล้ว ตัวนี้คือจะแบบ smooth มากกว่านะครับ การ touch อะไรพวกนี้ จะ smooth มากกว่า พวกแอปอะไรพวกนี้จะ คือเลื่อน smooth นะฮะ แล้วก็ touch ฮะจะเลื่อน smooth มากกว่า แล้วก็ รู้สึกว่าสัมผัสลื่นกว่าเยอะนะฮะ พวกการวัดชีพจรวัดหัวใจวัดความดันตัวทั้งคู่นี่ทำได้ดีนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือจะวัดได้เร็วกว่านะครับ ส่วนการวัดความดันหรือ ECG นี่ก็ลองไปหายังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ตาม YouTube ก็จะมีเว็บที่ไฟล์ให้ลงอยู่นะครับ ก็ขนาดก็จะเปรียบเทียบกันแค่ง่ายๆนะฮะวันนี้ก็เปรียบเทียบกันแค่ว่านี่ฮะตัวเขาจะโค้งมนมากนะครับ อันนี้จะเป็นมนเป็นวงกลมนะครับ ส่วนตัวใหม่ก็จะเต็มขอบจอมาก แล้วก็ดูเป็นเหลี่ยมมากนะครับ ดูเป็นเหลี่ยมมาก การทัดขอบนี่จะเป็นเหลี่ยมหมดเลยนะฮะ การทัดจะเป็นเหลี่ยมฮะสายก็ สายใส่ด้วยกันได้นะครับ ใส่ด้วยกันได้ สายก็นี่เขาจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วตัวใหม่ก็จะเป็นรูเล็กๆกว่าเดิมนะ สังเกตนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้รีวิวผ่านมาผ่านไปง่ายๆสั้นๆนะครับ เดี๋ยวยังไง ใช้งานอีกทีหนึ่งว่า สักเดือนสัก7นะครับว่า ใช้งานดีไหมโอเคไหมนะครับ ฮะสายนะครับ การ ตัวงานนะครับผมสายอาจจะเล็กดูเล็กกว่านิดนึงนะฮะแต่สาย ใส่ด้วยกันได้นะครับ ใส่ด้วยกันได้ซื้อมาใส่ด้วยกันได้เลยนี่10 มิลลิเมตร ฮะ อ๋อสายนี้ผมยังไม่แน่ใจว่า ฮะเพราะเขาเป็นโค้งนะครับ เป็นโค้งนี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองถอดดูเลยก็ได้นะครับผม โอเคครับ จากลองที่ถอดสายเก่ากับสายใหม่ดูก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะ เขาตัวนี้เขาเป็นโค้ง แต่ก็สายน่าจะใส่ด้วยกันได้นะครับ เพราะตัวนี้เขาออกแนวโค้งแล้วสายทั่วๆไปนี่ตัดก็ใส่ได้ แต่อาจจะ ดูแบบ นิดๆแหว่งๆนิดนึงนะครับไงก็คลิปนี้ก็เป็นรีวิวผ่านมาผ่านไปสั้นๆนะครับสำหรับคนที่จะสนใจเปรียบเทียบจะเปลี่ยนรุ่นใหม่ก็ผมก็แนะนำเลยนะครับว่าโอเคมาก คือความรู้สึกแบบดีมากแล้วก็การใช้งาน smooth มากนะครับ ลื่นมาก ไงก็ฝากไว้ให้ติดตามกันในช่องผ่านมาผ่านไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ